ที่ตู้เย็นดิ
แต่แต่พูดทำไม
แปะพื้นทำไมอ่ะเออนั่นดิเอาแปะตู้เย็นอ่ะ
Apple
แอปเปิลไหนไหนคือแอปเปิล
Doggy
สตรอเบอรี่
Pie
แล้วหรอ
Cake
เออ เอาแปะที่ไหนแปะที่ไหน
แต่นี่
อ่าโอเค
นี่มันจะมีโปรนมจืดเหรอ
ไหนบ้างลูกจะเอาไหนบ้าง
ดาว
เนี่ยมีหลายอันเลยเห็นไหมเนี่ยอ่ะซื้อมาสี่สิบแผ่นอ่ะ ซื้อแถวบ้านตกอันละประมาณห้าบาทสิบบาทนะครับ ก็เลยสั่งผ่าน Lazada มาสี่สิบแผ่นนะครับตกแผ่นละสี่บาทนะครับรวมส่งแล้วนะ เอาไหนอีกเอาดาวแล้วเอาไหนอีกเอาไปอีกอันนึงเอาไหน มีผลไม้มีโดเรมอนมียีราฟมีบัวอุ้ยมีรถไถอุ้ยมีดาวเอาไหนอะลูกเอาไหน เอาอันนี้นะเอาอันเดียวพอนะเอาโอเคพอละอันนี้เก็บไว้เล่นวันอื่น โอเคอันนี้ดาวนะอ่ะป้าแกะให้
นี่ดาว
อ่าโอเคอ่ะ
นี่ดาวค่ะ
เอาไปติดตรงไหนดีอะ ก็ใครสนใจให้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับก็ไปสั่งซื้อกันนะครับ คุ้มมากนะฮะซื้อแถวบ้านคือแบบเนี่ยสิบบาทเลยนะ โอเค